ก็เลยเกิดเพลงนี้ขึ้นครับพี่น้องครับ เกิดเป็นเพลงจากใจคนลาวขึ้นครับ โดยให้น้องธิดาลาวศรีวิไลเนี่ยเป็นตัวแทนคนลาวทั้งประเทศ
สาวลาวคนนี้จะสู้
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเบิร์ดสุภูสุคนนะครับเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวโฮมสายน้ำเชคือเก่าครับช่องแห่งเสียงเพลงเสียงลำก็ติดศิลปินดังในช่วงนี้ครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทักทายทั้ง เอฟ ซี น้องธิดาลาวนำแล้วก็กราบสวัสดี เอฟ ซี นำพ่อภูศรีวิไลนำเด้อครับหลายๆคนพี่น้องก็คือสิได้เห็นเลยเนาะครับเพลงนี้หลายๆคนก็คือสิได้เห็นเลยเนาะเป็นเพลงใหม่พ่อภูศรีวิไลได้เขียนเพลงนี้ขึ้นมาได้ฟังเนื้อหาขนลุกเลยพี่น้องนี่เบิ่งไหมขนลุกเลยสุดซึ้งเพลงนี้บ่น่าเชื่อว่าพ่อภูศรีวิไลสิเขียนเพลงนี้ขึ้นมาอีกเพลงหนึ่งต่อจากเพลงของน้องธิดาลาวเนาะครับเพลงหอบฝันข้ามโขงแล้วก็มาต่ออีกเพลงนี้จากใจคนลาวพ่อภูศรีวิไลหรือว่าอาจารย์ภูศรีวิไลก็เลยมอบเพลงนี้ให้น้องธิดาลาวเป็นตัวแทนให้พี่น้องทั้งประเทศลาวเบิดสุผู้สุคนเนาะกับขนลุกเนื้อหานี่สุดยอดบ่ต้องเว้าถึงเลยกินใจขนาดเนื้อหาแล้วผมก็เชื่ออีกว่าเพลงนี้สิเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ได้ติดเทรนด์อันดับเพราะว่าบ่น้อยหน้ากับเพลงหอบฝันข้ามโขงเพราะว่าความหมายมันมันเป็นความหมายที่แบบบ่แม่นเพลงบ่แม่นส่วนตัวนี่แหมพี่น้องเนื้อหาความหมายเป็นร่วมก่อนอื่นก็ต้องกราบแล้วก็ขออนุญาตนำคลิปเพิ่นมารีแอคชั่นเป็นบางช่วงบางตอนให้แฟนๆ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมการเคลื่อนไหวของพ่อภูศรีวิไลหรือว่าน้องธิดาลาวบ้านฮักศรีวิไลเนาะเพราะว่าผมก็เป็น เอฟ ซี เพิ่นอยู่แล้วเนาะติดตามผลงานเพิ่นตลอดตั้งแต่น้องธิดาลาวตั้งแต่อาจารย์ศรีวิไลหรือว่าพ่อภูศรีวิไลเนาะครับก็เลยอยากมานำเสนอให้พี่น้องได้ติดตามรับชมเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปรับชมรับฟังคลิปบางช่วงบางตอนของพ่อภูศรีวิไลเพิ่นได้พูดถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้ไปรับชมกันครับ
สาวลาวคนนี้จะสู้
มีโอกาสได้เขียนเพลงจากใจคนลาว เพื่อแทนความรู้สึกหลายล้านดวงของคนลาวที่สำนึกรักต่อแผ่นดินไทยที่มาสร้างหรือว่ามาทำมาหากินในแผ่นดินไทยที่อยู่ใต้พระบรมพระบารมีของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์บ่แม้บ่ได้หมายถึงว่าทำเป็นโอกาสของตัวเองนะครับ แต่เป็นโอกาสแทนคนลาวทั้งประเทศนะครับอ่าเอาส่วนใหญ่เนาะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะก็จะพูดถึงประเทศไทยในในทางที่ในทางที่ดีนะครับ พูดถึงประเทศไทยโดยเฉพาะมีลูกมีหลานมาทำมาหากินในประเทศไทยนะครับในส่วนหนึ่งที่เฮาสิขาดหรือว่าสิลืมบ่ได้นั่นก็คือสถาบันของพระมหากษัตริย์นะครับ ถ้าหากว่าเพิ่นบ่อนุญาต ถ้าหากเพิ่นบ่ยอมเพิ่นบ่ให้จังซี่ก็ไม่มีชาติใดที่จะเข้ามาในประเทศไทยได้ ที่นี่นะครับพ่อผู้ก็เลยมองเห็นตรงนี้ว่า เออ ถ้าหากว่ามันบ่มีตัวแทนเลยในการที่สิอ่าเป็นกระบอกเสียงที่สิดังแห้งขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับ ดังแห้งขึ้นมาอีกจักหน่อย เพื่อให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าคนลาวเนี่ยก็ฮักสถาบันของพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยบ่แพ้ชาติใดในโลกคือกันบ่แพ้คนไทยคือกันนะครับ ก็เลยเกิดเพลงนี้ขึ้นมาครับ ในขณะที่คนไทยเฮานะครับกำลังโศกเศร้ากันแสงเสียใจต่อการจากไปของพระพันปีหลวงนะครับ ผู้ซึ่งเป็นเทิงร่มโพธิ์ร่มไทรของแผ่นดินครับ เคยเป็นแม่ของแผ่นดินนะครับ จังใดกับเป็นแม่ของแผ่นดินอยู่จังสั้นนะครับเพิ่นเป็นพระครูบารมีนะครับ เป็นพระราชินีครูพระบารมีของเสด็จพ่อรอเก่านะครับ หลายคนอาจจะบ่รู้จักเนาะอย่างเช่นพี่น้องทางยูทูบเบอร์ทางฝั่งลาวเพิ่นก็อาจจะบ่ได้เข้าใจว่าพระพันปีหลวงนี่เป็นใครนะครับ พระพันปีหลวงก็คือเพิ่นเป็นพระราชินีในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ อาจจะสัมผัสได้ไม่ทุกคน แต่หลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ล้นเกล้าล้นกระหม่อมนะครับ ล้นเกล้าเนื้อเนื้อเนื้อชีวิตเจ้าของเลยนะครับสำหรับพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ ที่คนลาวได้ครับ พอพูดเนี่ยก็เลยจงใจตั้งใจเลยล่ะครับ ว่าเอาละเมื่อคนลาวหลายๆคนที่เราสัมผัสเนี่ยเขาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยถึงขนาดนี้เนี่ยเราต้องออกมาพูดหน่อย แทนเขาหน่อย เป็นกระบอกเสียงแทนเขานำแน่เพื่อให้เขาได้เพื่อให้คนในหัวว่าคนลาวกับฮักสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยบ่แพ้คนไทยคือกันนะครับ ก็เลยเกิดเพลงนี้ขึ้นครับพี่น้องครับ เกิดเป็นเพลงจากใจคนลาวขึ้นครับ โดยให้น้องธิดาลาวศรีวิไลเนี่ยเป็นตัวแทนคนลาวทั้งประเทศนะครับบ่สิอยู่ต่างประเทศบ่สิอยู่ประเทศใดก็สร้างนะครับ ที่เป็นคนลาว
สาวลาวคนนี้จะสู้